หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยนักเตะที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮามากที่สุดให้กับทีมของเราในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้กันก่อนเลย เขาคนนั้นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 100 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 16 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันอยู่ที่ตัวเลข 116 ล้านปอนด์และค่าตัวดังกล่าวข้างต้นนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นสถิตินักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเช่นเดียวกันกับการที่เขาก็เป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษอีกด้วย การย้ายทีมเข้ามาดังกล่าวข้างต้นของเวียตมาสู่ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นก็ทำให้ใครหลายๆคนเชื่อว่าเขาจะเข้ามาลงเล่นในบทบาทแทนที่ของตัวโดมินิกโซบอสไลกับการเล่นเป็นจอมทัพให้กับทีมของเราแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าหนึ่งในคนที่จะไม่มั่นใจในเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็คือตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรานั่นเอง เพราะในการแข่งขันนัดล่าสุดที่ทีมของเราก็เพิ่งจะลงอุ่นเครื่องบุกไปเยือนทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ที่สนามดิฟเดลสเตเดียมและคว้าชัยชนะกลับออกมาได้ 3-1 ตัวของทางเวียดเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมดังกล่าวข้างต้นซึ่งทำให้ทางคล็อปมีการตั้งคำถามขึ้นมาเลยว่าเขาเองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าสุดท้ายแล้วตัวของทางสล็อตนั้นจะเลือกใช้งานนักเตะรายนี้ในบทบาทและหน้าที่ไหนกัน แน่นอนที่สุดว่าตัวของทางฟลอเรียนเวียตจะสร้างตัวตนของเขาขึ้นมาภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้นะคล็อปกล่าว แม้กระนั้นผมก็คงต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้ตัวของผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าทางอาร์เนอร์จะให้ตัวของทางเวียตนั้นลงเล่นในตำแหน่งไหนและอย่างไรกัน อย่างไรก็ตามผมมีความมั่นใจว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดมากสำหรับทางลิเวอร์พูลผมค่อนข้างแน่ใจในเรื่องนั้นนะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆกับการที่คุณจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมที่เพิ่งผ่านการคว้าแชมป์มาแต่ผมเชื่อว่าทางลิเวอร์พูลสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องนั้นได้ นี่เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงหันไปเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่ออย่างตัวของทางฟลอเรียนเวียตเข้ามาผมตั้งตารอดูเขาลงเล่นแล้วนะมันจะต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแน่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราก็พยายามตามเกี้ยวพาราสีอยู่ในช่วงนี้แต่เป็นในตำแหน่งปากหลังตัวกลางกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางจิโอวานนี่ เลโอนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรปามาแต่อีกหนึ่งทีมที่ก็แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วยก็คือทางงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ซึ่งล่าสุดเราก็ได้เห็นทางมักซิมิเลียโน มิลาเบลลี่ผู้อำนวยการกีฬาของทางปาโดวาซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของทางเลโอนี่มีการออกมาเชียร์ให้ลูกศิษย์เก่าของเขารายนี้เลือกย้ายไปเป็นลูกทีมของทางคริสเตียนคีวูที่อินเตอร์มิลานมากกว่าหลังจากพวกเขาทั้งสองคนเคยผ่านการร่วมงานกันมาแล้วตอนที่คีวูคุมทัพปามาอยู่นั่นเอง ผมยืนยันได้เลยว่าทางปีเอโล อุซิริโอผู้อำนวยการของทางอินเตอร์ชื่นชอบในตัวเขามาโดยตลอดนะและพยายามเซ็นสัญญากับเขามาตลอดด้วยเช่นเดียวกันมิลาเบลลี่กล่าว แม้กระทั่งตอนที่เขายังอยู่กับทางปาโดว่าแต่ในตอนนั้นอินเตอร์อยากจะให้เขาไปลงเล่นกับทีมเยาวชนก่อนซึ่งตรงกันข้ามกับทางซามโดเรีย มันเป็นเรื่องปกติที่ปัจจัยนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าทางอูซิริโอมีความเชื่อมั่นในนักเตะคนนี้มาโดยตลอด มันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่แม้แต่ตอนที่เขาไปอยู่กับซามโดเรียแล้วอินเตอร์เองก็พยายามที่จะเซ็นสัญญากับเขาอีกครั้ง เขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางโน้นต้องการนะนอกจากจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแล้วเขายังเปี่ยมไปด้วยเทคนิคความเร็วและเป็นเซนเตอร์แบ็กสมัยใหม่อย่างแท้จริงซึ่งในตอนนี้มันไม่มีใครที่เหมือนกับเขาอีกแล้ว เขาจะเป็นกองหลังตัวหลักของทีมชาติอิตาลีในอีก15 ปีข้างหน้าเขาเป็นแชมป์ในด้านความคิดด้วยนะแล้วเมื่อคุณดูจากตัวเลขค่าตัว40 ล้านยูโรนั่นมันไม่แพงเลยจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมทั้งทางอินเตอร์และลิเวอร์พูลถึงมาหันมาให้ความสนใจในตัวเขา ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่มีหลายสโมสรอยากจะได้ตัวเขาแล้วเขาก็ถือได้ว่าเป็นที่ popular ในต่างประเทศด้วยผมยืนยันในเรื่องนั้นได้เลย แต่อย่างไรก็ตามหากคุณมีโค้ชที่รู้จักคุณดีและมีความเชื่อมั่นในตัวคุณรวมไปถึงผู้อำนวยการที่หลงรักคุณมาโดยตลอดนั่นจะถือเป็นเรื่องบวกเลยนะและมันจะทำให้เขาสามารถปรับตัวได้ง่ายกว่าดังนั้นหากให้ผมให้คำแนะนำกับเขาผมก็อยากจะเห็นตัวของทางเรโอนี่ย้ายไปอยู่กับทางอินเตอร์มากกว่าจะเป็นลิเวอร์พูล ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูในส่วนของเกมรุกกันบ้างดีกว่า มาอีกหนึ่งนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือในรายของทางโรดิโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเอง หลังจากเขาตกอันดับตัวเลือกภายในทีมเรอัลมาดริดเป็นรองเพื่อนร่วมทีมอย่างทางจูดเบลลิงแฮม วินิซิอุสจูเนียร์และทางคริยงเอ็มปาเป้ซึ่งทำให้ตัวของทางโรดิโก้นั้นไม่พอใจกับสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นแม้ว่าเขาจะผ่านการลงสนามให้กับทางเรอัลมาดริดไปแล้วถึง 270 นัดและช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์น้อยใหญ่มาแล้วมากมายถึง 13 รายการก็ตามที ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาพยายามไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองซึ่งณปัจจุบันเจ้าตัวก็ได้รับความสนใจทั้งจากทางลิเวอร์พูลของเราและรวมไปถึงทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอีกด้วย ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็เป็นคนจิ้มเลือกตัวโรดิโก้ด้วยตัวของเขาเองซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางอาร์สสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีการกล่าวอ้างออกมาว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะสามารถทำได้เพื่อที่จะเซ็นสัญญากับตัวของทางดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ รายงานข่าวดังกล่าวยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลได้มีการเริ่มต้นพูดคุยอย่างเป็นทางการกับทางเรอัลมาดริดถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางโรดิโก้ไปแล้วแม้ว่ามันจะยังไม่ถึงขั้นที่พวกเขามีการยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วก็ตามทีแต่มันก็มีการพูดคุยกันเบื้องหลังมาโดยตลอด แม้กระนั้นมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะลิเวอร์พูลต้องการเวลาในการที่พวกเขาจะไปเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องอนาคตของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียที่มันก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะออกไปในแง่มุมไหนและอย่างไรกันที่ซึ่งเขาก็ถูกตามเกี้ยวพาราสีอยู่ด้วยทั้งจากทางบาเยิร์นมิวนิกอีกเช่นเดียวกันและทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา ไหนๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยการไล่ล่าตัวทางโรดิโก้ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางเอดูอาร์โด เบอร์กอสนักข่าวคนดังจากประเทศสเปนกันบ้าง เมื่อเขาถูกเชิญมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ The Red Men TV และเจ้าตัวก็มีการออกมาให้ความเห็นเลยว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางโรดิโก้นั้นมีมากถึง 70% กันเลยทีเดียว มันเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะลิเวอร์พูลมีการพูดคุยกับตัวแทนของทางโรดิโก้ไปแล้วด้วยเบอร์กอสกล่าว พวกเขามีการส่งทีมงานเดินทางไปที่กรุงมาดริดเพื่อพูดคุยกับครอบครัวของเขาและทางโรดิโก้เองก็มีความสุขอย่างมากกับความสนใจจากทางลิเวอร์พูลในครั้งนี้ด้วย ตัวของทางนักเตะเองค่อนข้างจะเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมและเขาก็ชื่นชอบเวทีพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอดย้อนกลับไปเมื่อ2ซัมเมอร์ที่แล้วตอนที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามที่จะเซ็นสัญญากับเขาตัวของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็มีการโทรศัพท์ไปหาเขา2หรือ3ครั้งนะ โรดิโก้ในตอนนั้นก็ชื่นชมการดำเนินการแบบนั้นแต่ท้ายที่สุดเขาเลือกที่จะอยู่กับทางเรอัลมาดริดต่อไปในช่วงเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตามจุดยืนของเขาในตอนนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วและเขาก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ย้ายทีมออกไป ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วตัวของทางโรดิโก้ก็คงจะได้ย้ายทีมจริงๆตามสิ่งที่เขาต้องการเพราะเขาอยากจะเป็นสตาร์ดังของทีมแต่ที่เรอัลมาดริดนั้นมันยากมากๆที่คุณจะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้หรือในอีกนัยยะหนึ่งเราอาจจะพูดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ผมคิดว่าในตอนนี้โอกาสที่เขาจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ 50-50 แล้วนะแต่มันบางทีอาจจะเป็นถึง 70 กับ 30% เลยทีเดียว ตัวของทางโรดิโก้ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมออกไปแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าทางลิเวอร์พูลเองก็จะมีการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวข้างต้นด้วย จากคำยืนยันของตัวเบอร์กรอสดังกล่าวก็จะเห็นได้เลยว่าโอกาสที่ทางทีมของเราจะประสบความสำเร็จหากมีความจริงจังในการเซ็นสัญญากับทางโรดิโก้นั้นก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะสูงกันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่าดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการปล่อยตัวทางหลุยส์ ดิอาซออกไปก่อนเท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพในแนวรุกของเราด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางฮูโก อิเกติเก้ดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาให้กับทางต้นสังกัดของเขาจนทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรป ซึ่งนอกจากทางลิเวอร์พูลของเรานั้นหนึ่งในทีมที่เรียกได้ว่ามีการชิงลงมือตัดหน้าไปก่อนแล้วก็คือทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จัดการยื่นข้อเสนอแรกในการทาบทามตัวของทางอีเกติเก้กับทางต้นสังกัดของเขาด้วยการยื่นข้อเสนอเข้าไปที่ตัวเลข 80 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 70 ล้านปอนด์แต่ข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นของพวกเขาก็ได้ถูกทางแฟรงก์เฟิร์ตตอบปฏิเสธกลับมา แม้กระนั้นในจังหวะที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั่นเองลิเวอร์พูลก็ได้ฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นในการติดต่อเพื่อขอทาบทามตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางนิวคาสเซิลมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเรา นั่นจึงทำให้สถานการณ์ของทางนิวคาสเซิลณเวลานี้เรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกพวกเขามีโอกาสจะเสียหนึ่งในศูนย์หน้าที่สำคัญที่สุดไปในขณะที่การดำเนินการในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายใหม่ของพวกเขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทาง Sky Sport เยอรมันก็มีการออกมายืนยันเลยว่าด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางนิวคาสเซิลไม่มีทางเลือกและเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 เพื่อขอซื้อตัวทางอีเกติเก้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตและหวังว่าจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ให้ได้ นิวคาสเซิลได้ดำเนินการพูดคุยอย่างมีนัยสำคัญกับทางฮูโก อีเกติเก้นะมันเป็นการพูดคุยที่มีความคืบหน้าไปแล้วด้วยพลัตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ทางฝั่งของทางแฟรงก์เฟิร์ตก็คาดว่านิวคาสเซิลจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 เพื่อขอซื้อตัวนักเตะเข้ามา #สโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ด จากการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นของทีมจากทางเอ็ดดี้ฮาวก็ทำให้ทางทริบอลฟุตบอลมีการนำขึ้นไปพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยว่านิวคาสเซิลกำลังจะยื่นข้อเสนอที่ 2 ให้กับอิเกติเก้หลังจากทางอิซัคกำลังมุ่งหน้าไปสู่สโมสรลิเวอร์พูล หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางฮูโก อีเกติเก้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่มันจะกลายมาเป็นเรื่องที่น่าหนักใจอย่างยิ่งสำหรับทางฝั่งของนิวคาสเซิลกันบ้างเพราะหลังจากที่พวกเขาถูกตอบปฏิเสธข้อเสนอแรกที่70ล้านปอนด์ไปแล้วและแม้ว่าจะอยู่ในกระบวนการที่เตรียมยื่นข้อเสนอใหม่เป็นครั้งที่2แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาอาจจะเจอทางลิเวอร์พูลของเราตัดหน้าในดีลนี้ได้ หลังจากทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กอีกเช่นเดียวกันก็ออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลเตรียมดำเนินการในการแทรกแซงดีลนี้และจะมีการยื่นข้อเสนอเกทับข้อเสนอที่ทางนิวคาสเซิลมีการยื่นให้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยหลังจากที่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าค่าตัวที่ทางต้นสังกัดของนักเตะได้ตั้งเอาไว้นั้นมันอยู่ที่ตัวเลข100ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว86ล้านปอนด์ เข้าใจว่าลิเวอร์พูลเต็มใจที่จะจ่ายเงินมากกว่าข้อเสนอที่ทางนิวคาสเซิลยื่นให้กับทางฮูโก อีเกติเก้นะและทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ได้รับแจ้งถึงเรื่องดังกล่าวแล้วด้วย #สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลพลัตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ในตอนนี้มันยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงกันระหว่างทางนิวคาสเซิลกับทางแฟรงก์เฟิร์ตแม้ว่ามันจะมีการพูดคุยที่คืบหน้าไปแล้วระหว่างทางนิวคาสเซิลกับตัวแทนของทางอีเกติเก้ก็ตามที อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ยังคงอยู่ในเรื่องนี้ด้วยและพวกเขาก็ยังคงมีการเกาะติดสถานการณ์จับตาดูดีลนี้อยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกัน จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางพลัตเทนเบิร์กก็จะเห็นได้เลยว่าในตอนนี้ดีลการคว้าตัวทางอีเกติเก้นั้นค่อนข้างที่จะวุ่นวายทีเดียวและมันก็กลายมาเป็นการแข่งขันกันระหว่างม้า3ตัวของบรรดาทีมดังจากพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มันครบทุกด้านกันไปเลยแต่คราวนี้จะเป็นรายงานข่าวจากทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันเขาก็ทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษอยู่ด้วย เมื่อตัวของทางออนสตีนก็มีการออกมาชี้เป้าอย่างชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อไปหาทางแฟรงก์เฟิร์ตแล้วจริง โดยที่พวกเขาก็มีการแจ้งให้กับทางต้นสังกัดของทางฮูโกอิเกติเก้รับทราบไปแล้วว่าต้องการที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวยิงวัย 23 ปีรายนี้เข้ามาเสริมทัพ ซึ่งนั่นก็เรียกได้ว่ามันเป็นการเปิดแนวรบถึง 2 ทางของทางลิเวอร์พูลเลย ด้านหนึ่งก็คือการที่เราไล่ล่าตัวของทางอิเกติเก้แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็ยังไล่ล่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักจากทางนิวคาสเซิลไปด้วยพร้อมกัน ลิเวอร์พูลมีการติดต่อไปหาทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถึงความเป็นไปได้ในการดำเนินการสำหรับตัวของทางฮูโกอิเกติเก้นะออนสตีนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ของเขาเอง สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลยังคงดำเนินการถึงการคว้าตัวดาวยิงวัย 23 ปีรายนี้มาจากทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเช่นเดียวกันกับการที่พวกเขาก็มีการติดต่อไปหาทางนิวคาสเซิลสำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคด้วย ด้านทางสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลเองก็ต้องการที่จะรั้งตัวดาวยิงวัย 25 ปีรายนี้เอาไว้ และพวกเขาก็ยังคงแสดงความสนใจในตัวของทางอิเกติเก้อยู่ด้วย จากรายงานข่าวล่าสุดของทางออนสตินดังกล่าวนั้นก็จะไปตรงกับสิ่งที่เขาเพิ่งให้สัมภาษณ์ออกไปเมื่อราว2วันที่แล้วว่าเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางนั้นมีอยู่ด้วยกัน2คน ซึ่งคนแรกก็คือตัวของทางอิซัคส่วนคนที่2ก็คือทางอีเกติเก้และในตอนนี้ทีมของเราก็มีการติดต่อทาบทามทั้ง2คน แต่การเซ็นสัญญานั้นน่าจะมีขึ้นเพียงแค่คนเดียวในพวกเขาทั้ง2คนดังกล่าว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะการดำเนินการที่เรียกได้ว่าคู่ขนานกันไปแบบนี้อาจจะทำให้แฟนบอลบางท่านเกิดข้อสงสัยกันว่าแท้ที่จริงแล้วลิเวอร์พูลของเราต้องการจะดึงใครเข้ามาเสริมทัพในแนวรุกของเรากันแน่ ซึ่งในประเด็นนี้ทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษที่เรียกได้ว่าเป็นสื่อที่เชื่อถือได้เป็นอันดับที่ 2 จะเป็นรองก็เพียงแค่ทาง BBC เท่านั้น ก็มีการออกมาชี้แจงแถลงไขเลยว่า อันที่จริงแล้วในตอนนี้มันเป็นการเปิดสงครามกันแบบย่อมๆระหว่างทางลิเวอร์พูลกับทางนิวคาสเซิลเกี่ยวกับการคว้าตัวทั้งทางอเล็กซานเดอร์อิซัคและฮูโกอิเกติเก ซึ่งทาง Sky Sports ก็มีการย่อยข่าวให้เข้าใจออกมาอย่างง่ายๆ โดยที่พวกเขาก็อธิบายเอาไว้เลยว่า ถ้าทางลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมาจากทางนิวคาสเซิลทางต้นสังกัดเก่าของนักเตะเองก็จะนำเงินที่ได้จากค่าตัวของทางอิซัคไปลงทุนในการทุ่มคว้าตัวทางอิเกติเก้มาครอบครองต่อไป แต่ในทางตรงกันข้ามหากท้ายที่สุดแล้วทางนิวคาสเซิลยืนกรานว่ายังไงเสียพวกเขาก็จะไม่ยอมขายทางอิซัคมาให้กับทางลิเวอร์พูลยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็จะเบนเป้าหมายไปไล่ล่าตัวของทางอีเกติเก้มาเป็นศูนย์หน้าคนใหม่ให้กับทีมของเราแทน ซึ่งหากเป็นการดำเนินการในส่วนนี้ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อกันท่าไม่ให้ทางนิวคาสเซิลประสบความสำเร็จในการคว้าตัวดาวยิงตัวเก่งมาจากทางแฟรงก์เฟิร์ต นั่นจึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจึงมีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยู่ในศึกที่เรียกได้ว่าเป็นสงครามการแย่งชิงตัวระหว่างทางอเล็กซานเดอร์อีซัคและทางฮูโกอิเกติเก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ